สวัสดีค่ะ หมอเกวลินนะคะ วันนี้ก็จะมาพาเยี่ยมชมแผนกที่ลึกลับที่สุด เกือบจะที่สุดของโรงพยาบาลกันนะคะ ซึ่งก็คือแผนก X-ray นั่นเองค่ะ โดยวันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมห้องต่างๆนะคะ ว่าเอเวลาที่คุณหมอเขาส่งเรามา Ultrasound ทำแมมโมแกรม ตรวจหลอดเลือดอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะต้องเข้ามาเจอห้องอะไรแบบไหนเขาจะทำอะไรกับเราบ้างนะคะ โดยตอนนี้เราก็จะอยู่กันที่ห้อง Ultrasound กันก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่หลายๆคนน่าจะอาจจะเคยมากันแล้วนะคะโดยปกติแล้ว Ultrasound ช่องท้องอะค่ะจะแบ่งหลักๆเป็นส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างนะคะ โดย Ultrasound ช่องท้องส่วนบนเนี่ยก็จะเห็นอวัยวะเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตับไตม้าม ตัวถุงน้ำดี แล้วก็ตัวแพนครีอัสหรือตับอ่อนนั่นเองนะคะ ก็เวลาที่มาตรวจเนี่ยค่ะคุณหมอเขาก็จะดูให้ว่าเนี่ยเรามีก้อนอะไรในตับหรือเปล่านะคะ หรือว่าถุงน้ำดีเรามีนิ่วไหมไตเรามีนิ่วไหมนะคะ มีภาวะไตบวมน้ำหรืออื่นๆอีกมากมายหรือเปล่านะคะ โดยตอนที่คุณหมอเขาตรวจเราก็จะมานอนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ จะใช้ตัวโพรบนะคะ ในการตรวจ อันนี้ถ้าสังเกตดีๆ อันนี้เป็นเครื่อง Ultrasound ของเรานะคะ โดยเราจะมีหัวตรวจหลายแบบนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างก็จะเหมาะสมกับอวัยวะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยถ้าเป็นท้องก็จะใช้หัวนี้เลยค่ะ โดยถ้าเป็นช่องท้องส่วนบนนะคะ ตอนที่ทำการ Ultrasound อะค่ะ ก็จะทำการเปิดบริเวณด้านบนนะคะ ก็คือประมาณตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ อาจจะต่ำกว่าสะดือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือของคนไข้นะคะ ในการช่วยหายใจเข้าแล้วก็กลั้นใจเอาไว้ให้หมอนะคะ เพราะว่าอวัยวะส่วนบนเนี่ยเนื่องจากว่าเขาติดกับกระบังลมนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้าออกเนี่ยมันก็จะเคลื่อนขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราไม่ได้ภาพที่นิ่ง แล้วก็อาจจะตรวจได้ไม่ละเอียดพอ เราก็จะให้คนไข้ช่วยกลั้นใจเพื่อที่เราจะได้สามารถพินิจพิจารณาแต่ละอวัยวะได้อย่างดี แล้วก็ส่วนล่างที่เราจะดูให้ก็คือถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นพวกกระเพาะปัสสาวะมดลูก แล้วก็ตัวรังไข่ โดยระหว่างทำก็เป็นหัตถการที่ไม่มีความเจ็บปวดใดๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับช่องท้องเลย เราแค่ใส่เจลแล้วเราก็ไล่ดูว่ามีอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่ได้มีรังสีด้วยค่ะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะการเตรียมตัวก่อน Ultrasound ช่องท้องส่วนบนนะคะ หลักๆก็มีแค่อย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือจะต้องงดอาหาร แล้วก็น้ำเนี่ยจริงๆเราสามารถกินน้ำเปล่าได้ตามปกติเลยนะคะ แต่จะให้งดน้ำอื่นๆใดๆ ไม่ว่าจะเป็นนม เพราะว่าพวกนั้นจะมีแบบพวกไขมันอันอันที่มีไขมันน้ำตาลมีส่วนประกอบอื่นๆ อยากจะให้งดไปก่อนนะคะ แต่สามารถทานน้ำเปล่าทานยามาได้ตามปกติสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็กินยามาได้ด้วยตามปกติเลยค่ะ ที่ต้องให้งดเพราะว่ามันจะช่วยลดการกวนของลำไส้ที่จะมาบังอวัยวะที่เราต้องการจะดูนะคะ เพราะหลักๆแล้ว Ultrasound ช่องท้องเนี่ยเราจะดูอวัยวะที่เป็นของแข็ง แต่ว่าในช่องท้องเราเนี่ยก็จะมีลำไส้อยู่ด้วย ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะสามารถขึ้นมาบังหรือมากวนการตรวจได้ ซึ่งการงดน้ำงดอาหารก็จะช่วยในส่วนนี้นะคะ แล้วก็อันดับที่สองเลยก็คือเรื่องของการดูถุงน้ำดีค่ะ ถุงน้ำดีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราเพิ่งไปกินอะไรมาบางทีถุงเขาจะแฟบลง แล้วเราอาจจะไม่สามารถตรวจภายในถุงได้ละเอียดเท่าคนที่เขางดน้ำงดอาหารมาถึงระยะเวลา หก ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรางดอาหารมาเนี่ยถุงน้ำดีก็จะป่องให้เราสามารถดูข้างในได้อย่างชัดเจนว่ามีนิ่วหรือเปล่า หรือว่ามีติ่งเนื้ออะไรข้างในหรือเปล่านะคะ ในส่วนของ Ultrasound ช่องท้องส่วนล่างนะคะ การเตรียมตัวก็คือดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยค่ะเราต้องการที่จะให้เขามีความเต็มระดับหนึ่งหนึ่งก็คือเพื่อเราจะได้สามารถดูผนังของตัว urinary bladder หรือว่าตัวกระเพาะปัสสาวะได้ดีนะคะ แล้วก็ยังจะช่วยให้เราสามารถดูพวกอวัยวะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกรังไข่ มดลูก แล้วก็ตัว prostate gland หรือว่าต่อมลูกหมากได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่ากระเพาะปัสสาวะไม่เต็ม ลำไส้ต่างๆ ก็จะเข้ามากวนบริเวณนั้นทำให้เราดูได้ยากขึ้น แต่พอกระเพาะปัสสาวะเต็มเนี่ยค่ะเขาก็จะช่วยดันพวกลำไส้ออกไป ก็จะทำให้เราเห็นอวัยวะตรงนั้นได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ในส่วนของคุณผู้หญิงนะคะ ที่กังวลว่า เอ๊ะ มดลูกรังไข่เรา มันเหมือนจะขนาดมันก็ดูไม่ได้ใหญ่อะไรเท่าไหร่ มันจะเห็นหรือเปล่าใช่ไหมคะ สามารถมองเห็นได้นะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการ Ultrasound ของผู้หญิงเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองแบบหลักๆ ในด้านของส่วนล่างนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือทำผ่านทางหน้าท้องนะคะ ที่เราทำกัน ซึ่งอันนี้ก็จะสามารถประเมินได้ระดับหนึ่ง สามารถสกรีนดูได้ว่ามันมีอะไรผิดปกติที่เราจำเป็นต้องไปทำอะไรต่อหรือเปล่านะคะ เพราะเราก็จะเห็นทั้งมดลูกแล้วก็รังไข่ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีอะไรที่เราสงสัยเนี่ย สิ่งที่เราจะไปทำต่อเลยอาจจะเป็นการ Ultrasound ผ่านทางช่องคลอด ซึ่งอันนั้นจะเป็นเทคนิค Ultrasound อีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะชัดขึ้นกว่าทางหน้าท้อง แต่ก็จะต้องเข้าทางช่องคลอด เพราะฉะนั้นก็อาจจะความสบายตัวไม่เท่าทางหน้าท้องอะค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนมากเราก็จะเริ่มจากทางหน้าท้องก่อน การ Ultrasound ผ่านทางหน้าท้องนะคะ ก็คือสามารถตรวจอวัยวะภายในของผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นมดลูกหรือรังไข่ได้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของความละเอียดเนี่ยก็อาจจะสู้การที่เราใช้ตัว Ultrasound ที่เป็น transvaginal หรือว่าการใช้ตัวหัวโผล่ที่สอดเข้าผ่านช่องคลอดไม่ได้นะคะ ต่อมาก็จะมาพูดถึงเรื่องการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมกันนะคะ ซึ่งการคัดกรองมะเร็งเต้านมเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆค่ะ หนึ่งก็คือแมมโมแกรม กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ Ultrasound เต้านมนะคะ ซึ่งทำไมถึงต้องตรวจสองอัน แล้วสองอันนี้มันต่างกันยังไง วันนี้เรามาฟังกันเลยค่ะ ก็เวลาที่เราตรวจแมมโมแกรมนะคะ หลายๆคนที่เคยมาโรงพยาบาลแล้วก็จะเคยไปทำก็คือเขาก็จะเอาเต้านมเราเข้าไปที่เครื่องใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการบีบ เพื่อที่จะดูว่า เอ่อ ก็คือจะทำการบีบแล้วก็จะได้ภาพออกมาเป็นแมมโมแกรมนะคะ ซึ่งตัวแมมโมแกรมเนี้ยค่ะ ประโยชน์หลักๆ หรือประโยชน์ปังๆของมันเลยก็คือการดูเรื่องของหินปูนนะคะ ซึ่งหินปูนคืออะไรนะคะ หินปูนเนี่ยจริงๆแล้วหินปูนในเต้านมอะค่ะ คนเราสามารถมีหินปูนในเต้านมได้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ทีนี้มะเร็งเต้านมก็สามารถมาในรูปแบบของหินปูนได้เช่นกันนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะแยกระหว่างหินปูนปกติธรรมดากับหินปูนที่เป็นมะเร็งด้วยหน้าตานะคะ เพราะว่าหินปูนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมักจะอยู่เป็นกระจุกหน้าตาน่าเกลียด โดยหินปูนที่เป็นมะเร็งเนี่ยส่วนมากมักจะสื่อถึงการที่เป็น มะเร็งที่ยังอยู่ในท่อแล้วอาจจะยังไม่ออกมาเป็นก้อน ซึ่งการที่มะเร็งยังไม่ออกมาเป็นก้อนเนี่ยค่ะมันทำให้เราไม่สามารถเห็นใน Ultrasound ได้ นี่ก็เลยเป็นเหมือนหนึ่งในประโยชน์แบบสูงสุดของแมมโมแกรมอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องแมมโมแกรมนะคะ ส่วนในด้านของ Ultrasound เนี่ยค่ะประโยชน์ของเขาที่แมมโมแกรมอาจจะสู้ไม่ได้ในด้านของการดูก้อนค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราทำแมมโมแกรมเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องบีบเต้านมให้บาง เพื่อให้สามารถให้แสง X-ray มันสามารถผ่านได้ มันก็เลยทำให้เนื้อนมเราไปทับกันด้วยนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะทำให้เราดูก้อนได้ไม่ชัดเจนเท่า ส่วน Ultrasound เนี่ยค่ะเนื่องจากว่าเราไถดูทั้งนมเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นก้อนได้ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราทำสองอย่างคู่กันเพื่ออุดรูรั่วของกันและกัน โดยเราจะทำสองอย่างคู่กันในคนที่อายุ สามสิบห้า ขึ้นไปกันเป็นปกติแล้วเป็น routine นะคะ แต่ว่าในสำหรับคนที่อายุน้อยกว่า สามสิบห้า เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเป็นเคสเคสไปค่ะ เพราะว่าแมมโมแกรมเนี่ยคือในคนที่อายุน้อยกว่า สามสิบห้า เนี่ยค่ะเราจะทำ Ultrasound ทุกคนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า Ultrasound เป็นวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้มีรังสีไม่ได้มีผลเสียใดๆต่อคนไข้เลยแม้แต่อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าแมมโมแกรมเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นการ X-ray เพราะฉะนั้นพอขึ้นชื่อ X-ray มันก็มีรังสี แต่ก็ถือว่าน้อยนะคะ แต่เนื่องจากว่าคนที่อายุน้อยๆเนี่ยค่ะช่วงอายุอาจจะยังไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมมากขนาดนั้น เราก็เลยมักจะหลีกเลี่ยงตัวแมมโมแกรมว่าอย่าเพิ่งทำทำ Ultrasound ก่อน แต่โดยปกติที่ทำกันที่เนี่ยนะคะ ก็คือเราจะ Ultrasound ดูก่อนว่ามันมีความผิดปกติอะไรไหม ถ้ามีอะไรที่เรารู้สึกสงสัยว่ามันมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยเราก็จะให้คนไข้ไปทำแมมโมแกรมต่อ นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการตรวจหาหินปูนในเส้นเลือดหัวใจกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คืออยู่ในโปรเช็คการ check up ของโรงพยาบาลเราด้วยเช่นกันนะคะ โดยภาพที่เราจะได้นะคะก็คือเราจะให้คนไข้เข้าไปนอนในเครื่องเหมือนกับเวลาที่เราจะตัด ซี ที อะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไข้ทำก็คือก็คือนอนเฉยๆนะคะแล้วเครื่องก็จะทำการ สร้างภาพ ซึ่งเราก็จะเรียกสั้นๆว่าเป็นการตัดภาพนั่นเองนะคะ โดยตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดยาหรือฉีดอะไรเข้าหลอดเลือดเลยแม้แต่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็รังสีไม่เยอะด้วยนะคะ ตัวนี้จะได้ภาพประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราจะเห็นหัวใจนะคะ อันนี้คือหัวใจนะคะ เห็นตรงสีส้มๆตรงนี้ไหมคะ อันนี้ก็คือตัวแอปพลิเคชันของเครื่องเราจะช่วยเรา track หรือว่าหาตัวหินปูนที่อยู่บริเวณผนังของหลอดเลือดหัวใจนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ในแง่ของการดูความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดในอนาคตนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีหินปูนเยอะมากๆ ก็อาจจะมีการไปทำการรักษาหรือการป้องกันเพิ่มเติมได้นะคะ ซึ่งใช้เวลาการตัดหรือว่าการสร้างภาพจริงๆก็แค่ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เป็นกระบวนการที่ เรียบง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้มีการเจ็บปวดอะไรนะคะ